นะแต่รายการโหนกระแสวันนี้ก็ถือว่าเบาอยู่นะสำหรับดิฉันนะ <laughs> สำหรับดิฉันนะดิฉันถือว่าเบาแล้วเพราะว่าท่านอุเทนไม่ใช่พระที่ดิฉันอยากจะไปแบบด่าท่านแบบหยาบหยาบคายๆมากนักอันนี้พูดตรงๆอ่ะนะแต่ก็มีหลายประโยคที่ดิฉันเพิ่งมาได้ยินในรายการเหมือนกันอาจจะมีบางช่วงที่แบบ อาจจะตอบโต้กลับแบบรุนแรงบ้างไปนิดนึงก็กราบขอขมาท่านด้วยกันละกันเพิ่งมาได้ยินเรื่องที่ว่าดิฉันท่านว่าดิฉันว่าลักเพศลักเพศเอ่ออะไรอะ ปล้นจีวรบวชอยู่ได้จนถึง สิบแปดปีอะไรนั่นน่ะอันนี้อันนี้รุนแรงอันนี้ถือว่าไม่ให้ถือว่าเป็นการกล่าวหาดิฉันแบบดิฉันรับไม่ได้เลยนะเพราะว่าถือว่าไม่ให้เกียรติกันท่านเป็นปริญญาเก้าดิฉันยังให้เกียรติท่านเลยดิฉันก็ปริญญาเก้าและนาคหลวงด้วยดิฉันไม่ใช่แบบว่าบวชแบบตาสีตาสาดิฉันบวชแบบมีเกียรตินะคะดิฉันเป็นพระภิกษุนาคหลวงนะ ดิฉันเป็นพระออกมาจากวัดพระแก้วนะคะในหลวงเป็นเจ้าภาพบวชให้ดิฉันฉะนั้นก็ต้องให้เกียรติดิฉันด้วย นะดิฉันก็ต้องต้องให้เกียรติดิฉันด้วย ดิฉันไม่ได้เป็นคนไปลักเพศปลอมเพศบวชเอาอันนี้ถือว่าไม่ได้ท่านก็ต้องทบทวนแต่ก็ดีค่ะจนถึงที่สุดท้ายแล้วตอนจบก็ก็ดีก็ให้อภัยกันไป อะไรกันไปก็ดิฉันไม่ได้ติดค้างนะแล้วก็หวังว่าท่านซึ่งเป็นพระคนเป็นพระมันก็ต้องมีคุณธรรมมากกว่าเราใช่ไหมท่านก็น่าจะไม่มีอะไรติดค้างแล้ว และดิฉันก็จะอนุโมทนากับท่านนะคะถ้าหลังจากนี้ไปท่านไปสอนธรรมะในแนวกรรมฐานอะไรกับกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาท่าน ดิฉันสัญญาเลยว่าดิฉันจะไม่ไปละลานอะไรท่านเด็ดขาด ไม่ทำเด็ดขาดทั้งปกติดิฉันก็ไม่ทำอยู่แล้วถ้าพระท่านสอนธรรมพูดธรรมเราจะไป เราจะไปอะไรกับท่านล่ะดิฉันดิฉันก็ไม่ใช่คนกักขะ ดิฉันก็ไม่ใช่คนกักขะดิฉันไม่ใช่คนที่ ที่เป็นอันธพาลน่ะ ดิฉันเป็นคนพูดจาแรงนะคะแต่ดิฉันเป็นคนพูดจาแรงแบบมีบริบทอะ มีบริบท รู้ว่าควรใช้วาจาแบบไหนกับใครในบริบทแบบไหน เออ ถ้า ปกติอย่างเงี้ยอยู่เฉยๆท่านไม่ได้มา พูดพาดพิงกล่าวได้ค่าดิฉันดิฉันไม่มีทางที่จะไปอะไรกับท่านได้เลยไม่มีทาง คุณดูสิวันเกิดดิฉันดิฉันยังนิมนต์พระมาทำบุญนะมาตักบาตรนะ ถ้าดิฉันเป็นคนไม่มีศรัทธาไม่เคารพนับถือพระดิฉันจะไป นิมนต์พระมาทำบุญตักบาตรทำไมดิฉันก็เลี้ยงแต่ลูกน้องกินเหล้าเมายาไปเฉยๆสิใช่ไหมถ้าดิฉันเป็นคนไม่ใช่เป็นคนมีศีลมีธรรมอ่ะ ดิฉันจะนิมนต์พระมาตักอ่ามารับศีลมาตักบาตรทำไม ใช่ไหมถ้าดิฉันเป็นคนแบบกักขระนะเป็นคนแบบไม่มีศีลไม่มีธรรม แต่ทุกวันนี้ดิฉันก็ยัง ไหว้พระอยู่ ดิฉันก็ยัง นับถือพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ นะแต่ก็นั่นแหละก็พระสงฆ์องค์เจ้าก็ก็ควรเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าที่ ที่ดีที่ที่ควรแก่ความศรัทธานะคะ <laughs> นะดิฉันก็ดิฉันก็ให้คำมั่นสัญญาเลยว่าถ้าท่านกลับไปสู่แนวทางเดิมของท่านเป็นพระวิปัสสนาสอนธรรมะไม่ไม่ตีที่ตัวคนไม่ด้อยค่าไม่พูดเพศสภาพดิฉันไม่มีทางละลานท่านได้เด็ดขาดและดิฉันก็จะนับถือท่านเหมือนเดิมเพราะ ดิฉันก็ถือว่า สิ่งที่ท่านโดนตอนนี้หนักพอแล้ว หนักพอแล้วการที่ท่านโดนจดหมายเตือนเป็นครั้งที่สองถือว่าหนักนะคะที่ฉันเคยเป็นพระมาก่อนดิฉันรู้เดี๋ยวท่านจะหากุฏิอยู่ลำบากถ้าท่านไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าคณะเนี่ยเดี๋ยวเขาขับท่านออกจากคณะแล้วท่านก็จะอยู่ลำบากหรือแม้โดยที่สุดแล้วถ้าวัดมีมติ ท่านทำผิดซ้ำซากแล้วเขาไม่ให้ท่านอยู่สังกัดวัดท่านก็ต้องไปหา วัดอยู่ใหม่ซึ่งดิฉันไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอันนี้ดิฉันพูดตรงๆนะถ้าดิฉันเป็นคนแบบเจ้าเครียดเจ้าแค้นนะถ้าสมมุติว่า ดิฉันเป็นคนเจ้าเครียดเจ้าแค้นดิฉันฟ้องไปแล้วฟ้องยังไงก็เข้า ข้อกฎหมายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติดิฉันเป็นคนแบบ เป็นคนแบบว่าเจ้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 าคิดเจ้าแค้นนะฟ้อง เอาหาเรื่องเอาปัจจัยพระเล่นๆทำไมจะทำไม่ได้ทำได้ค่ะ แล้วฟ้องอ่ะดิฉันมั่นใจว่าดิฉันคณะชนะคดีด้วย ดิ้นไม่หลุดนะคะคำว่าอปีจอรอเนี่ยอปีจอรอเนี่ยมันมีฎีกาค่ะถ้าอาจารย์เบียร์ฟ้องก็เข้านะคะ คำว่ากะเลวราชเนี่ยเพราะมันแปลว่าเลว มันแปลว่าเลวทรามชั่วช้า แต่เราไม่ทำไง แต่เราไม่ทำ ดิฉันไม่เคยฟ้องพระเลยนะมีแต่พระฟ้องดิฉัน มีแต่พระฟ้องดิฉัน <laughs> แต่เราอ่ะขนาดเราเป็นฆราวาสแท้ๆนะเราแค่ศีลห้านะเรายังไม่เคยคิดจะไปฟ้องเลยมีโอกาสจะฟ้องได้เรายังไม่ฟ้องเลยเนี่ย เนี่ยครั้งเนี้ยฟ้องได้นะยังไงก็ฟ้องได้ มันเข้าเข้าชัดเจนเลยแหละอปีจรอเนี่ยมันมีฎีกา มันมีคำพิพากษาที่เป็นฎีกาค่ะ ดิ้นไม่หลุดยังไงก็ดิ้นไม่หลุดหรอก และยิ่งท่านพูดเรื่องเพศสภาพดิฉันอีกเนี่ย บริบทของสิ่งที่ท่านพูดมันคือการด้อยค่าชัดเจนเลย แต่ดิฉันยังไม่ทำเลยเพราะว่าลึกๆดิฉันนับถือท่านอยู่ไงดิฉันก็เลยไม่ทำก็เลยเป็นเรื่องที่อาจารย์จตุรงค์ไปทำแทนซะ <laughs> แต่ดิฉันไม่เอาถึงขั้นนั้นนะทุกคนดิฉันไม่เอาถึงขั้นนั้นหรอก ขณะดิฉันจะเรียกท่านว่าไออีมึงกูดิฉันยังเรียกไม่ลงเลยดิฉันไม่ทำหรอก ท่านไม่ได้อยู่ในวิสัยที่ดิฉันจะทำแบบนั้นกับท่านนะ ดิฉันยังยำเกรงผ้าเหลืองอยู่ดิฉันยังมีความศรัทธาในใน ความรู้และวัดปฏิบัติของท่านอยู่ นะ <laughs> ขนาดที่ขนาดยำเกรงแล้วนะที่พูดวันนี้ก็มีบางช่วงก็กลับมาแบบมาดูย้อนหลังก็โอ้โอ้อันนี้พูดเราก็พูดแรงเหมือนกัน อืมเราก็พูดแล้วก็รู้ตัวเหมือนกันนะเราก็พูดแรง อยู่เหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละค่ะให้มันจบไป ให้มันจบไปให้มันเลิกให้มันเลิกแล้วต่อกันนะคะอย่ามีวิวาทะกันสืบไปเบื้องหน้าเลย อย่าให้มันมีวิวาทะกันมันไม่งามอ่ะทุกคนมันไม่งามนะ มันไม่งามมันไม่งามในการที่ พระมาด่าฆราวาสแล้วฆราวาสก็ไปด่าพระ ลึกๆนะอันนี้พูดจากหัวใจนะยกเว้นว่าเป็นเคสที่พระรูปนั้นคือเหี้ยซะเหลือเกินน่ะค่อยว่ากันแบบว่าแบบ แบบทำผิดโจ่งแจ้งอย่างเงี้ยเออเสพเมถุนเอ่ยลักเงินวัดหรือทำอะไรที่มันเป็นความผิดร้ายแรงที่เรามองว่าเนี่ยไม่ใช่พระแล้วเออจะตำหนิอย่างรุนแรงจะว่าด่าทออะไรค่อยว่ากันแต่อย่างเคสท่านอุเทนมันไม่ใช่มันเป็นเทสมันเป็นเรื่องแค่เราเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของข้ออรรถข้อธรรมแต่ถ้าพูดเรื่องวัดปฏิบัติอะไรนะถ้าไม่พูดเรื่องวจีกรรมอ่ะนะพูดถึงกว้างๆอ่ะท่านอุเทนท่านไม่ใช่พระแบบนั้นไง มันมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องไม่งามนะทุกคนจริงๆดิฉันไม่ได้ชอบนะทุกคนอย่ามาคิดว่าดิฉันชอบดิฉันได้ทีแล้วดิฉันมานั่งด่าพระแล้วดิฉันชอบดิฉันไม่ชอบนะ ดิฉันไม่ชอบดิฉันไม่ได้รู้สึกว่ามันคือ มันคือสิ่งที่น่าชื่นชมและก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่า ทุกวันนี้คนก็อคติกับพระเยอะพอแล้ว ดิฉันไม่อยากสร้าง ค่านิยมให้เห็นว่าเออการที่ คนหัวดำกับคนหัวโล้นมาด่าทอกันมันเป็นเรื่องปกติในสังคมพุทธอ่ะ ไม่อยากให้มันเป็นภาพแบบนี้ ไม่งั้นต่อไปก็ ความยำเกรงมันไม่มีแล้วนะทุกคน มันจะไม่มีความยำเกรงต่อกันนะ นะมันจะหายไปนะ ฉะนั้นพระท่านก็ต้องทำหน้าที่ของท่านให้ดีนะคะท่านต้องสำรวมระวังให้ดีโดยเฉพาะยุคนี้มันเป็นยุคที่มีโซเชียลมันไม่ได้ยุคแบบมันไม่ได้เหมือนยุคแบบคนเข้าไปวัดแล้วฟังท่านเทศน์พนมมือแล้วไม่กล้าแย้งไม่กล้าเถียงท่านมันมันไม่ใช่ค่ะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วยุคนี้โซเชียลคนมันเท่ากัน โซเชียลคนมันเท่ากันและประเด็นบางอย่างสังคมเขา sensitive ท่านต้องระมัดระวังเช่นการด้อยค่าการดูถูกการด้อยค่ากันเนี่ยต่อให้ท่านห่มเหลืองเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ให้อภัยท่านนะคะหมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้มองว่าเออพระพูดไม่เป็นไรเขาไม่ได้ยกเว้นท่าน เขาไม่ได้ยกเว้นท่านโซเชียลมันเป็นพื้นที่ที่ คนเท่ากัน คนเท่ากันเท่ากันคืออะไรจะด่าใครด่าพ่อล่อล้อแม่กันมันก็ด่ากันได้ฉะนั้นก็ยิ่งเป็นพระท่านยิ่งต้องระวังเลยว่าท่านจะท่านต้องไม่สร้างวิวาทะในโซเชียลอ่ะ ท่านต้องไม่เป็นคนจุดวิวาทะในโซเชียล เพราะว่าถ้าท่านสร้างวิวาทะในโซเชียลด้วยการแบบต่อล้อต่อเถียงกับฆราวาสอ่ะ ยังไงท่านก็พังพังคนมองคนไม่มองพระดีหรอกค่ะ คนไม่มองพระดีหรอกเพราะยังไงคนเขาก็ต้องมองว่า พระศีลเยอะกว่าก็ควรต้องมีความ ระมัดระวัง ก็ควรต้องมีความระมัดระวังในการใช้คำพูดคำจามากกว่าฆราวาสหรืออย่างหรืออย่างแบบคนแบบที่เขามองแบบเข่งเข่งที่สุดเขามองว่า พระมาต่อล้อต่อเถียงกับฆราวาสไม่เหมาะ มาเถียงกับฆราวาสเป็นนักบวชมาเถียงกันเหมือนเหมือนกับฆราวาส เถียงกันมันไม่เหมาะเขาก็มองอย่างนี้อยู่แล้วฉะนั้นท่าน ท่าน ท่านอย่าทำนี่ฝากถึงพระรูปอื่นๆนะนะคะอันนี้พูดพูด พูดไว้ว่าท่านต้องเข้าใจสังคมในยุคนี้ด้วยถ้าท่านจะอยากปลูกศรัทธายังอยากอยู่ในฐานะเป็นที่ศรัทธาเป็นที่ประสาทะเลื่อมใสของชาวบ้านท่านต้องเน้นในการให้สติปัญญา ผู้คนแล้วก็ ระมัดระวัง การใช้คำพูดวาจาที่มันจะเป็นการเหยียดด้อยค่า มันขณะที่ฉันเรื่องรู้สึกเลยนะเป็นพระแบบเป็นพระเรียกฆราวาสที่เขาเป็นสุจริตชนน่ะสมมติว่าเป็นพระไปเรียกจิกหัวเขาว่าไอ้ไอ้ไอ้เอยบักเอยอีเอยเนี่ยดิฉันก็ถ้าไม่ใช่เป็นครูบาอาจารย์ที่นับถือแต่ครูบาอาจารย์ดิฉันก็ไม่มีเรียกจิกหัวแบบนี้นะดิฉันก็ไม่ศรัทธานะดิฉันไม่ดิฉันรู้สึกว่ามันคือการไม่ให้เกียรติ มันไม่ให้เกียรติ ยกเว้นว่าเออเราศรัทธาท่าน และท่านแบบว่าอาวุโสมากจริงๆอ่ะ แล้วเราไม่ถือท่านที่ท่านจะเรียกเราเนี่ยโอเคอีกเรื่องนึงแต่ถ้าแบบว่าไม่ได้ศรัทธากันไม่ได้มีความ รู้จักมักคุ้นกันแล้วมาเรียกแบบเป็นพระถือว่าตัวเองมีมีศีลเยอะกว่าแล้วมาเรียกชาวบ้านว่าไอ้อีมึงกูอย่างเงี้ยดิฉันน่ะดิฉันไม่ศรัทธานะ <laughs> ดิฉันไม่ศรัทธานะดิฉันรู้สึกว่าพระต้องมี ต้องมีวจีไพเราะสิโยมอย่างเงี้ยโยมคุณอย่างเงี้ยมันคือการให้เกียรติกันใช่ไหมเวลาเราคุยกับพระแล้วแบบพระเรียกเราว่าคุณอย่างเงี้ย คุณเธอโยมอะไรก็ว่าไปเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเออพระท่าน ท่านท่านน่านับถืออะ แต่ถ้าเรียกแบบจิกหัวจิกกบาลอย่างเงี้ยใครไปอยากนับถือดิฉันก็ไม่อยากนับถือใช่ไหมอ่ะทุกคนว่าไหมล่ะ เอออืม ใช่ไหม ใช่ มันก็ต้องแล้วแต่คนด้วยว่าเออมันก็ต้องแล้วแต่คนด้วยว่า ว่าใคร เออไม่ฟ้อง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 ค่ะไม่ฟ้องไม่ฟ้องพูดไปแล้วพูดก็คือไม่ฟ้อง ทำไม่ลงถ้าเคสท่านอุเทนนะนะคะทำไม่ลง แต่ถ้าเป็นพระรูปอื่นไม่รับประกันนะคะแต่ถ้าเป็นท่านอุเทนนะทำท่านไม่ลง ท่านไม่ลงรู้สึกว่าท่านก็มีความเครียดพอทนอยู่แล้ว <laughs> เครียดพอทนอยู่แล้วค่ะ ให้ให้อยากให้ท่านเอาเวลาที่เอาเวลาที่ท่านจะต้องไปขึ้นศาลหรือจะต้องมาแบบสู้คดีกับชาวบ้านน่ะไปสอนธรรมะดีกว่าที่ดิฉันได้บุญนะ การที่ดิฉันไม่ฟ้องท่านหรือไม่เอาเรื่องท่านในทางกฎหมายอาญาอะไรอ่ะ ท่านก็จะได้มีเวลาในการไปสอนธรรมถือว่าเราให้เอาเวลานั้นน่ะให้ท่านได้มีเวลาไป ไปเทศไปสอนไปนั่งกรรมฐานอะไรก็เรื่องของท่านเถอะถือว่าเป็นบุญของเราแล้วกัน <laughs> ถือว่าเป็นบุญของเราแล้วกันอืม ใช่ไหม อืมไม่น่าเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ <laughs> เป็นเรื่องเป็นราว เป็นเรื่องเป็นราวแต่ย้ำนะทุกคนว่ามันเป็นภาพไม่งามนะ มันเป็นภาพไม่งามนะที่แบบ พระกับฆราวาสมาแบบต่อรอดต่อเถียงกันนะถ้าไม่จำเป็นอย่าให้มันเกิดเลย อย่าให้มันเกิดเลย อย่าให้มันเกิดถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะเออ จับมือกันเผยเผยแผ่ธรรมะเถอะจับมือกันใครมีแนวทางของใครก็ ก็ใครถนัดแบบไหนอย่างอาจารย์เบียร์พูดอ่ะ ถ้าไม่อคตินะถ้าไม่อคตินะถ้าฟังที่อาจารย์เบียร์แกพูดที่แกบอกว่าเออแกก็แยกแยะอยู่เวลาแกคุยธรรมะแกก็คุยสไตล์ สไตล์แบบคนสมัยใหม่อะเข้าใจไหมคนคนพูดโซเชียลก็เหมือนดิฉันแหละบางทีดิฉันก็แบบ feeling แบบแกล้งวีนบ้างอะไรบ้างพูดนู่นนี่นั่นไปแล้วเราก็พูดธรรมะไปด้วยอะไรให้แง่คิดคนไปด้วยแล้วคนก็ ก็จำภาพว่าเนี่ยก็แพรรี่มันก็อย่างนี้แหละมันก็ปากจัดนะแต่ถึงเวลามันให้แง่คิดมันก็ให้แง่คิดนะมันปากจัดก็จริงนะแต่มันก็ไม่ได้ชวนใครไปทำอะไรที่เป็นเรื่อง หลอกลวงต้มตุ๋นโกหกมดเท็จงมงายมันก็ไม่ได้ทำนะ อะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหมเข้าใจไหมเออถ้าถ้ามองเห็นในแง่ในแง่ดีของระหว่างกันอย่างเงี้ย ดิฉันว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เลยไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เลย อืมไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เลย แต่ถ้าอันไหนที่มันไม่มันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆมันอธิบายมันอธิบายผิดมันอธิบายผิด มันอธิบายไม่ถูกต้องมันอธิบายแบบผิดเพี้ยน เช่นผิดเพี้ยนในแง่ธรรมโอ้ยจะออกมาโต้จะออกมาอะไรดิฉันไม่แก้ต่างให้เลยเอาเต็มที่เลยค่ะ เอาเต็มที่เลยอธิบายธรรมะผิดอย่างเงี้ยหัวข้ออันนี้มันเป็นแบบนี้นะ ในพระสูตรท่านอธิบายแบบนี้นะ แต่สมมติว่าเป็นดิฉันหรืออาจารย์เบียร์ไปพูดอีกแบบนึงอธิบายอีกแบบนึงไม่ตรง ไม่ตรงพูดไม่ตรงเดี๋ยวคนเข้าใจผิดจะต้องออกมาแก้อันเนี้ยพูดไปเลยดิฉันแบบดิฉันดิฉันจะไม่ต่อว่าเลยพูดไปเลย พูดไปเลยค่ะดิฉันจะฟัง ดิฉันจะฟังดิฉันจะดิฉันจะน้อมรับดิฉันจะฟังว่าเนี่ยพูดผิดแพรรี่พูดผิดอาจารย์เบียร์พูดผิดสอนผิดแบบนี้เข้าใจผิด เดี๋ยวคนอื่นฟังแล้วไปทำตามไปเข้าใจตามแล้วมันผิดแก้สมัยแบบนี้ เออเหมือนที่อาจารย์สมบูรณ์ท่านเคยทำอ่ะ ที่อาจารย์เบียร์เข้าใจเรื่องการ เรื่องการจุติการเคลื่อนผิดอะไรอย่างเงี้ยท่านก็อธิบายในมุมของท่านไปอะไรไปหรืออีกหลายๆเรื่องที่อาจารย์เบียร์บางทีท่าน พูดในไลฟ์สดนะบางทีมันก็พูดไปตามสัญญาความจำที่อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างอะไรบ้างซึ่งดิฉันก็เป็น จำชื่อคนผิดบ้างจำหัวข้อจำหัวข้อที่มาของหลักธรรมผิดไปบ้างอะไรไปบ้างหรือไม่ตรงเป๊ะๆบ้างมันมีหมดนะคะมันเป็นเรื่องของสัญญาและมันเป็นเรื่องของสัญญาความทรงจำซึ่งทุกคนมีสิทธิ์ผิดได้คลาดเคลื่อนได้แต่ถ้าผิดแล้วมีคนตักเตือนบอกกล่าวคนที่เขาทรงจำได้แม่นกว่าแม่นยำกว่าเขาตักเตือนเขาบอกกล่าวก็เราก็ต้องฟัง อันนี้ไม่มีปัญหาเลยถ้าไม่ใช่เป็นการมามุ่งโจมตีกันที่เรื่องส่วนตัวนะคะพูดไปเถอะใครจะว่าไงก็ว่าไปเถอะ ไม่มีไม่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 มีปัญหา แต่ถ้าเมื่อไหร่มามุ่งพูดถึงเรื่องส่วนจำเพาะเจาะจงเรื่องส่วนตัวพูดเรื่องเพศสภาพที่มันไม่ใช่เรื่องที่มันไม่ใช่ปัญหาที่ใครควรจะต้องมาตำหนิติติงใครอย่างเงี้ย ก็ มันก็จะมันก็จะปัญหามันก็จะเกิดละถ้าสมมติมุ่งมาพูดเรื่องส่วนตัว พูดเรื่องรสนิยมทางเพศอะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่ได้ละ อันนี้ไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละอันนี้ดิฉันถือว่ามันเป็นการ มันเป็นการละเมิดสิทธิ มันไม่ใช่เรื่องของการวิจารณ์ในความเห็นละมันไม่ได้ <laughs> มีคนถามว่าคุณแพรรี่ครับเวลามีคนมาพูดว่า ตุ๊ดอะไรแบบนี้มีเคืองกันบ้างไหมถ้าไม่รู้จักกันก็เคืองสิคะเพราะว่ามันเรารู้สึกว่าเรามีชื่ออะ คนเรามันมีชื่อเขามีชื่อหรือถ้าเขาคุณไม่รู้จักชื่อเขาอะสรรพนามอื่นของการให้เกียรติกันมันมีคุณก็เรียกเขาไปสิคุณ
คุณ คุณพี่อะไรเงี้ย
เออคุณพี่น้องอะไรก็ว่าไปคือสรรพนามมันมีไม่ต้องไประบุเรื่องเพศสภาพเขาใช่ไหม
เออ
การเรียกตุ๊ดแต่ว่ามันคือไปการไปพูดถึงเพศสภาพของเขาซึ่งเขารู้แหละดิฉันก็รู้ว่าดิฉันเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยรู้แต่มันไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะต้องเอามาเรียกแทนตัวดิฉันมันไม่ใช่ดิฉันรู้สึกว่ามันเป็นพ้นสมัยแล้วอะ
แต่ว่า ต้อง
ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องไปพูดถึงกิริยาอาการ
คือคนเรามีการ
มันคล้ายๆกันนั่นแหละประเด็นอะสมมติแบบมันเรียกพระอย่างเงี้ย เราก็รู้แล้วว่าท่านมีชื่ออะไรดิฉันก็เรียกท่านเช่นท่านอุเทนอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าดิฉันจะใช้แบบเดียวกันดิฉันเรียกหัวโล้นอย่างเงี้ยอ่ะสมมติสมมติคุณคิดว่ามันคือการให้เกียรติกันไหม สมมติ ใช่ไหม
ใช่
เออมันก็ไม่ได้หรือคนที่ไม่รู้จักกันเลยอยู่ดีๆไปเจอเดินไปเจอเขาเนี่ยเรียกเขาเฮ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนอย่างเงี้ย
เออ
คุณคิดว่าเขาจะชอบไหมสมมติว่าไม่ได้รู้จักกันเลยไม่ใช่เป็นเพื่อนไม่ใช่เป็นอะไรกันไม่รู้จักกันเนี่ยเดินเดินไปเรียกสรรพนามเขาอย่างเงี้ยคุณคิดว่าเขาจะชอบไหมไม่ชอบไม่มีใครชอบ ไม่มีใครชอบซึ่งคนละประเด็นกันวันนี้ดิฉันก็พูดในรายการเนาะดิฉันบอกว่าท่านอุเทนน่าจะเข้าใจผิดคือคนที่เป็นแบบเนี้ยหมายถึงแบบเป็นแบบดิฉันนะคะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นกระเทยเราไม่ได้ต้องการให้ใครมามามองว่าเราคือผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องมาพูดเราว่าไม่ต้องมาเรียกเราว่าคนสวย ไม่ใช่แบบที่ท่านอุเทนอันนั้นท่านอุเทนไปคิดเอาเองไม่ใช่ คนที่เป็นแบบนี้ต้องการแค่ว่าเออคุณก็เคารพความเป็นกระเทยในตัวเขาก็แล้วคุณก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นกระเทยและดิฉันก็ไม่ได้แอปว่าเฮ้ยเออถ้าดิฉันแอปก่อนว่าเฮ้ยกูเป็นชายแท้เว้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยเออโอเคมึงจะหลอกล้อว่าเป็นกระเทยเป็นอะไรก็ก็หยอกล้อไปถ้าดิฉันแบบปกปิดเพศสภาพตัวเองแต่เนี่ยดิฉันเป็นแบบเปิดเผยทุกคนก็รู้ว่าดิฉันเป็นอะไรฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องไป ไปแบบบ่งในเรื่องที่มันเป็นเพศสภาพใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องมาเรียกว่า คนสวยอ่ะไม่ได้บอกว่าโอ้โหเจอกระเทยแล้วต้องบอกคนสวยหญิงแท้ไม่ใช่เขามีชื่ออะไรก็เรียกเขาไปสิเหมือนเป็นพระก็เรียกเขาโยมก็เรียกไปสิกว้างๆโยมโยมแพรรี่ก็ว่าไป เอออย่างดิฉันใครจะไม่รู้จักชื่อดิฉันโยมแพรรี่หรือท่านจะเรียกดิฉันว่า อะไรอ่ะ ไอ้หนูไพวันอะไรก็เรียกไปสิก็มีชื่อก็เรียกไปก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็แค่นั้นเลยอย่าไปเข้าใจว่าคนเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยต้องการให้คนอื่นแบบเยินยอไม่ใช่เราแค่ต้องการให้คนอื่นเคารพเราเหมือนที่คุณเคารพคนอื่นๆนะ แค่นั้นเลยไม่ได้มาบอกโอ้โหเจอกระเทยต้องเรียกคนสวยแม่คนสวย ไม่ใช่อันนี้มันก็มุสาวาทหรือเปล่าล่ะมันก็ไม่ใช่อืม เข้าใจผิดไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้ต้องการแบบนั้น ก็แค่เคารพกันมันมีสรรพนามเยอะแยะที่เราจะใช้เรียกคนอื่นแบบที่คนฟังเขารู้สึกว่าเป็นการให้เกียรติอ่ะ เออมันมีมันมีคำตั้งเยอะแยะที่คุณสามารถใช้ได้ในแบบที่คนที่ถูกเรียกเขารู้สึกว่านั่นคือการให้เกียรติ โยมถ้าเป็นพระก็กว้างๆกับโยมโยมนู่นโยมนี่ก็ว่าไป ใช่ไหมแล้วพระมาเรียกคนอื่นว่าตุ๊ดอย่างเงี้ย ตุ๊ดแพรรี่อ่ะสมมติแบบตัวเองห่มเหลืองอยู่หัวโล้นอยู่เนี่ยไปเรียกคนนู้นว่าตุ๊ดแพรรี่ กระเทยเท่าจตุรงค์อย่างเงี้ย
เออไม่ควรเลย
มัน มันจะมันฟังดูยังไงมันไม่ฟังในขณะที่เราเวลาเราคุยกับพระเรายังเรียกว่าท่านทุกคำอ่ะต่อให้น่าเกลียดขนาดไหนต่อให้ไม่ถูกกันอย่างนู้นอย่างนี้เวลาเราใช้สรรพนามเรียกพระเนี่ยเราใช้คำว่าท่านนะ คำว่าท่านในภาษาไทยเนี่ยมันคือการให้เกียรติมากถ้าเป็นฆราวาสด้วยกันเรียกท่านเนี่ยก็ต้องเป็นมียศมีตำแหน่ง ใหญ่โตนะเราถึงใช้คำว่าท่าน ท่านนายกท่านรัฐมนตรี ท่านสอสอท่านอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคำว่าท่านแต่เนี้ยเราไม่รู้ว่าเห็นใครห่มเหลืองเราก็ท่านไปหมดอ่ะมันคือการให้เกียรตินะใช่ไหมขนาดเราไม่ชอบกันไม่ถูกกันดิฉันยังเรียกว่าท่านอุเทนเลยอย่างเงี้ย ดิฉันยังให้ใช้สรรพนามในการเรียก ตัวพระว่าท่านเลยอ่ะมันคือการให้เกียรติกัน
ใช่
แค่นั้นเลย
อย่างฟอร์ดไม่รู้อย่างเงี้ยฟอร์ดก็อ่ะหลวงพี่หลวงพ่อ
เออหลวงพี่อะไรอย่างเงี้ยอืม ใช่ปะล่ะ แน่นอนค่ะปฏิฆะเต็มๆเลยปฏิฆะ ปฏิฆะมันเกิดขึ้นได้นะคะโดยเฉพาะโดยเฉพาะอะไรรู้ไหมโดยเฉพาะเวลาที่เราอยู่ในฐานะ ที่เป็นครูบาอาจารย์แล้วเคยอยู่แต่ในที่ที่มีแต่คนให้เกียรติเราเคารพเราอ่ะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องพึงระวังพระหลายรูปก็พระหลายรูปจะติดอันเนี้ยติดอันเนี้ยติดในเขาเรียกว่าติดในสิ่งที่มันเป็นอิทธารม อารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจเพราะว่าเวลาอยู่ในอยู่ในสมาคม อยู่ในสมาคมอยู่ในศูนย์ปฏิบัติธรรมอยู่ในที่ที่มันมีแต่ลูกศิษย์ลูกหาของตัวเองหรือคนที่มา มาฝึกธรรมะมาฟังธรรมะทุกคนให้เกียรติท่านหมดไง ทุกคนให้ให้เกียรติท่านหมดพอท่านเสพอย่างเงี้ยเสพอิทธารมเสพสิ่งที่มันน่าใคร่น่าพอใจได้ยินแต่คำเยินยอเคารพนบนอบตลอดตลอดท่านก็จะคิดว่าโอ้ตัวท่านนี่คือแบบสูงส่งมากทุกคนมาพบมาหาก็จะต้องกราบการกราบไหว้ ให้เกียรติไม่กล้าเถียงไม่กล้าต่อปากต่อคำมันไม่ใช่อย่างที่ที่ฉันพูดไง โดยเฉพาะในโลกออนไลน์เนี่ยไม่ได้เลยถ้าเมื่อไหร่ท่านกระโดดลงมาท่านกระโดดลงมาหรือท่านกระโดดเข้ามาอยู่ใน อยู่ในอะไรอ่ะท่านกระโดดเข้ามาอยู่ในโซเชียลเนี่ย โซเชียลมันคือพื้นที่ พื้นที่ที่มัน <laughs> โอ้มันอะไรอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่ทุกคนเท่ากันน่ะแล้วคนไม่ค่อยแบบไม่สนใจนะว่าจะเป็นพระไม่พระเขาไม่ได้สนใจนะถ้าเมื่อไหร่ท่านกระโดดลงมาร่วมวงกับเขาอะ เออมันเป็นพื้นที่ที่มันมีทั้งคนที่เคารพพระไม่เคารพพระ คนที่เฉยเฉย <laughs> คนที่อคติเออเข้าใจเปล่า เออมันจริงมันเออมันมันท่านต้องระวังมันฟรีดอม ไม่ได้เขาไม่สนใจหรอกหน้าอิดหน้าผมถ้าท่านพูดอะไรที่มันแบบตะกะมันไม่ได้อะตะกะมันพังพินาศท่านก็เตรียมได้เลย เออแต่ถ้าท่านไม่อยากเจอถ้าท่านไม่อยากเจอสิ่งที่เป็นปฏิฆะไม่อยากเจอสิ่งที่เป็นอนิถารมท่านต้องไม่เสพโซเชียลเลยท่านก็อยู่แค่ในวัด แสดงธรรมให้กับคนที่เขาศรัทธาท่านอะไรท่านจะไม่เจอสิ่งพวกนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่าน อัด YouTube โพสต์ลง YouTube เอออัดคลิปลงโซเชียล YouTube ก็โอ๊ยห้ามพูดท่านท่านอัดคลิปลงโซเชียลอ่ะท่านต้องโดนแน่นอน ปฏิฆะแปลว่าอะไรที่มัน อะไรที่มันเป็นเรื่องขัดข้องในใจอ่ะปฏิฆะแปลว่าขัดข้อง เช่นคำด่าอันนี้ก็เรียกเป็นปฏิฆะได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะเป็นอารมณ์ที่เป็นปฏิฆะ ฟังแล้วมันฝังอยู่ในใจมันขัดจองใจแล้วกัน ทนไม่ได้ฟังไม่ได้กูต้องต้องอัดคลิปตอบโต้อะไรเงี้ยนี่แหละที่เรียกว่าปฏิฆะแหละ พอได้ยินแล้ว ทนไม่ได้ทำไมไม่ว่ากูอย่างนี้วะมึงเจอกรกูหน่อยเป็นไงอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยแหละคือปฏิฆะแหละ เนี่ยมันต้องระวัง นี่แหละ เออมันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นโซเชียลมันไม่ได้อยู่ในวัดไง จาคะก็แปลว่าสละไงแต่ภาษาธรรมะมันจะแบบคล้ายๆกันเนาะจาคะปฏิฆะแต่ความหมายมันคนละอย่างกันเลยนะจาคะคือการสละ จาคะเนี่ยอยู่ในหลักของฆราวาสธรรมด้วยนะ ฆราวาสธรรม อะไรอะ ใช่ไหม
ถามก่อนเหรอ
ฆราวาสธรรมมันมีอะไรบ้างวะจำไม่ได้นะไม่อยากพูดเดี๋ยวไปพูดผิดแล้วเดี๋ยวมีคนเดี๋ยวมีคนตัดไปแฟนค่ะอยู่กับแฟนนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งแหละ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งแหละ
ไม่ต้องคิดถึงนะ
<laughs> คิดถึงปลาก่อนค่ะตอนเนี้ย ไป
คารวะธรรมสี่เหรอ
อืม
คือความซื่อสัตย์
ไม่มีอะไรบ้าง
มีสัจจะธรรมะขันติและจาคะ
จาคะ เออ สัจจะ ธรรมะขันติจาคะนี่แหละอยู่ในหลักฆราวาสธรรมถ้าเราอยากเป็นฆราวาสที่ดีเราต้องมีสี่อย่างนี้นะคะ อะไรบ้างนะเมื่อกี้
สัจจะก็คือ
สัจจะคือความจริงอยู่กับความจริงอยู่กับสิ่งที่มันเป็นจริงมีความจริงพูดจาก็
อ่า
พูดแต่สิ่งที่มันเป็นความจริงไม่พูดจาโป้ปดมดเท็จ
ก็ธรรมะ
มีความจริงใจ ธรรมะก็ความข่มใจรู้จักข่มใจอะไรที่เป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องก็ต้องข่มใจไม่ทำไม่ละเมิดมันไม่ละเมิดมันรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วถ้าไปละเมิดแล้วมันจะทำให้เราตัวเราเดือดร้อน เราก็ต้องมีธรรมะใช้ชีวิตอยู่ในโลกฆราวาสก็ต้องมีธรรมะมีความข่มใจ
เก่งอ่ะ อ่ะต่อไปขันติ
ขันติก็มีความอดทน
อุ้ยเก่งว่ะ
อดทนข่มใจแล้วก็ต้องมีความอดทน อดทนเนี่ยอดทนมันไม่มันมันแบบอย่างหยาบที่สุดเลยอดทนต่ออะไรที่มันไม่แต่เป็นเป็นความยากลำบากข้างนอกอย่างเงี้ย
อืม
เออ ก็ต้องอดทนได้
อ่ะอันสุดท้ายจาคะ
จาคะก็นี่แหละเมื่อกี้ไงที่พูดอันนี้ไง จาคะก็สละไงต้องมีสละ
อุ้ย เก่งว่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
โอ้ยถ้าเป็นฟอร์ดลืมหมดแล้วนั่นเนี่ย
อ้าวตายแล้วแค่ฆราวาสธรรมสี่ ไม่รู้ความหมายก็ปรริญญาเก้าก็น่าให้เขาด่าอยู่นะถ้าไปถ้าไม่ได้ ไม่ได้จาคะก็คือการให้
เก่ง
การสละแบ่งปัน
อืม
อันอันสุดท้ายอ่ะสำคัญเลย สำคัญเลยจาคะต้องรู้จักสละแบ่งปันบ้าง นะได้มาแล้วก็แบ่งปันไปอะไรไปเนี่ยเหมือนที่ฉันไงทำมาค้าขายเราก็ต้องมีจาคะนะจาคะอ่ะไม่มีไม่ได้นะไม่งั้นมันจะทำให้เราใจแคบ เป็นฆราวาสถ้าไม่ฝึกจาคะเลยเราจะเป็นคนใจแคบเห็นแก่ได้ ขี้งกอ่ะภาษาภาษาชาวบ้านเขาว่าขี้งกขี้ถี่ตะหนีทีเหนียว อะไรเลยไม่อะไรนิดๆหน่อยๆไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ฝึกถ้าไม่ฝึกจาคะเลยอ่ะแย่มากจะเป็นคนแบบใจแคบ แล้วใจแคบเยอะๆเยอะๆขึ้นแล้วมันก็จะเอาเปรียบคนอื่น เราก็จะเอาเปรียบคนอื่น อยากจะเอาเปรียบคนอื่นไม่มีความแบบสละให้เลยไม่ได้อะไรที่ไม่ใช่ผลประโยชน์ตัวเองไม่เอาเลย อันนี้แหละเพราะว่าไม่มีจาคะ